ภาวะเวียนหัวบ้านหมุนเป็นอาการที่ผู้ป่วยจะรู้สึกว่าโลกหมุนรอบตัวและรู้สึกว่าตนเองหมุนไปรอบๆทั้งๆที่ไม่มีการเคลื่อนไหวจริงภาวะนี้ส่งผลต่อการทรงตัวการเคลื่อนไหวและการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างมีนัยสำคัญและในบางกรณีอาจเป็นสัญญาณของปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรงนะครับอาการเวียนหัวบ้านหมุนเป็นภาวะที่พบได้บ่อยในประชากรวัยผู้ใหญ่โดยมีรายงานว่าพบในอัตราประมาณ15% ถึง 20%ของประชากรทั่วไปและพบในเพศหญิงมากกว่าเพศชายถึง 2-3 เท่าครับอาการเวียนหัวบ้านหมุนแพทย์แบ่งสาเหตุหลักออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆดังนี้ สาเหตุจากหูชั้นในระบบประสาทส่วนปลายกลุ่มนี้เป็นสาเหตุที่พบได้บ่อยมักเกี่ยวข้องกับหูชั้นในซึ่งเป็นศูนย์กลางการควบคุมสมดุลของร่างกายตัวอย่างที่พบบ่อยได้แก่หินปูนในหูหลุดเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของเวียนหัวบ้านหมุนเกิดจากผลึกแคลเซียมเล็กในหูชั้นในหลุดจากตำแหน่งเดิมทำให้สมองรับข้อมูลผิดพลาดส่งผลให้รู้สึกเวียนหัวอย่างฉับพลันขณะเปลี่ยนท่าทางเช่นลุกนั่งหรือหันศีรษะโรคมีเนียหรือที่เรียกว่าโรคน้ำในหูไม่เท่ากันเกิดจากการมีของเหลวสะสมในหูชั้นในมากผิดปกติทำให้เกิดแรงดันและความผิดปกติต่ออวัยวะทรงตัวการติดเชื้อไวรัสในหูมักเกิดจากไวรัสเช่นไวรัสหวัดที่กระจายเข้าไปในหูชั้นในทำให้ประสาททรงตัวอักเสบส่งผลให้เกิดอาการบ้านหมุนแบบเฉียบพลันโดยมักไม่มีอาการทางหูอื่นร่วมด้วยสาเหตุจากสมองระบบประสาทส่วนกลางพบได้น้อยกว่าแต่บางกรณีอาจมีอันตรายมากกว่าสาเหตุในกลุ่มนี้เกี่ยวข้องกับสมองหรือระบบประสาทส่วนกลางเช่นโรคหลอดเลือดสมองเนื้องอกในสมองไมเกรนแบบเวียนหัว ภาวะเวียนหัวบ้านหมุนสามารถเกิดได้กับคนทุกเพศทุกวัยนะครับแต่มีบางกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากกว่าคนทั่วไปได้แก่ 1. ผู้สูงอายุระบบทรงตัวของร่างกายมักเสื่อมลงตามวัยทั้งโครงสร้างในหูชั้นในสมองและการตอบสนองของประสาทรับรู้ 2. ผู้ที่มีประวัติป่วยเป็นไมเกรนหรือเคยเป็นโรคหลอดเลือดสมองก็มีแนวโน้มเกิดภาวะนี้ได้นะครับ 3. ผู้ที่เคยติดเชื้อในหูชั้นในเพราะความเสียหายจากการติดเชื้ออาจทำให้ระบบการทรงตัวในหูทำงานผิดปกติได้ในระยะยาว 4. ผู้ที่เคลื่อนไหวศีรษะเร็วหรือเปลี่ยนท่าทางบ่อยๆแม้อาการเวียนหัวบ้านหมุนส่วนใหญ่จะไม่อันตรายถึงชีวิตและสามารถหายได้เองในหลายกรณีแต่ก็มีบางสถานการณ์ที่ควรให้ความสำคัญอย่างจริงจังและรีบเข้าพบแพทย์เพื่อรับการตรวจวินิจฉัยที่เหมาะสมเพราะอาการเหล่านี้อาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงเช่นโรคหลอดเลือดสมองเนื้องอกในสมองหรือภาวะอักเสบในสมองหรือหูชั้นใน อาการเวียนหัวที่ควรไปพบแพทย์ได้แก่ เวียนหัวรุนแรงเกิดขึ้นซ้ำบ่อย จนรบกวนชีวิตประจำวัน เวียนหัวร่วมกับหูอื้อ การได้ยินลดลงหรือเสียงดังในหู พูดไม่ชัด แขนขาอ่อนแรง หน้าเบี้ยวหรือทรงตัวลำบาก คลื่นไส้อาเจียนรุนแรง จนรับประทานอาหารหรือน้ำไม่ได้ อาการเวียนหัวนานเกิน 2-3 วันโดยไม่ดีขึ้น ปวดศีรษะอย่างเฉียบพลันหรือรุนแรงผิดปกติ มีไข้สูงหรือรู้สึกเหมือนจะล้ม แม้ยืนนิ่ง โดยส่วนใหญ่ภาวะเวียนหัวบ้านหมุนสามารถควบคุมอาการให้น้อยลงได้ด้วยยา การปรับพฤติกรรม และปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์อย่างเคร่งครัด การรักษามักเน้นที่การทำท่ากายภาพบำบัดเฉพาะทาง ซึ่งช่วยลดการกระตุ้นระบบทรงตัวได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่าทางใดกระตุ้นให้อาการเกิดขึ้นก็ควรหลีกเลี่ยงนะครับ ได้แก่ 1. การลุกจากเตียงหรือนอนลงอย่างรวดเร็ว 2. นอนหงายแล้วหันศีรษะไปด้านใดด้านหนึ่ง 3. ก้มหน้าเงยหน้าเร็วๆ เช่น ขณะเก็บของจากพื้นหรือแหงนดูเพดาน 4. กลิ้งตัวเปลี่ยนท่านอน 5. หันคอหรือเอี้ยวตัวเร็วๆ 6. ล้างหน้าแปรงฟันหรือสระผม โดยเฉพาะเมื่อศีรษะเอียงหรือเงยมากเกินไปนะครับ